สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้เข้ามาสงบจิตสงบใจที่จะฟัง พระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวัน สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 25 มกราคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงให้ความรักของเราห้อมล้อมเจ้าไว้ภายใต้พระสิริของเราจงนิ่งสงบอยู่ภายใต้การสถิตอยู่ใกล้ของเราและรับเอาสันติสุขจากเราลูกเอ๋ยช่วงเวลาที่เจ้าเข้ามาหาเราด้วยใจที่สงบนี้อยู่เหนือกาลเวลาใดๆและผลที่จะเกิดจากการใช้เวลาด้วยกันกับเราก็มากเกินกว่าที่เจ้าจะนึกฝันได้จงถวายเวลาของเจ้าเป็นเครื่องบูชาแก่เราแล้วคอยดูเถิดว่าเราจะอวยพรเจ้าและผู้ที่เจ้ารักมากสักแค่ไหน เมื่อ เจ้าให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เราเจ้าจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่จากภายในสู่ภายนอกผ่านทางความสัมพันธ์อันสนิทสนมของเราเราจะปั้นเจ้าให้เป็นไปตามอย่างที่เราตั้งใจไว้สิ่งที่เจ้าต้องทำก็คือ ยอมให้เราเป็นผู้สร้างปั้นแต่งและทำงานในตัวเจ้าจงอย่าฝืนหรือเร่งงานนั้นเลยแต่จงชื่นชมกับจังหวะชีวิตที่เราเป็นผู้กำหนดลูกที่รักของเราจงจับมือเราไว้ด้วยความเชื่อเหมือนเช่นเด็กเล็กๆที่จับมือพ่อแม่แล้วหนทางข้างหน้าของเจ้าจะเปิดออกให้เจ้าก้าวเดินไปทีละก้าวอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำ ฮีบรูบทที่13ข้อ15เหตุฉะนั้นให้เราถวายคำสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาแต่พระเจ้าตลอดไปโดยทางพระองค์นั้นคือคำกล่าวยอมรับเชื่อพระนามของพระองค์2โครินธ์บทที่3ข้อ18แต่เราทั้งหลายไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วจึงแลดูพระสิริของพระผู้เป็นเจ้าและตัวเราก็เปลี่ยนไปเหมือนพระฉายของพระผู้เป็นเจ้าคือมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับไปเช่นอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นพระวิญญาณ สดุดีบทที่ 73 ข้อ 23 24 ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงสถิตอยู่กับพวกเราทุกคน ไม่ว่าพวกลูกจะทำสิ่งใด พระองค์ทรงเมตตาช่วยทำให้สำเร็จทุกอย่าง และนำทางที่จะให้พวกเราเดินไปอย่างถูกต้องและมีความสุข พระองค์จะทรงจูงมือพวกเราไม่ทอดทิ้ง พระองค์เจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตารักลูก เป็นห่วงเป็นใยลูก พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาที่จะ ยกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่จะ อาจทำความผิดต่อพระองค์ พระองค์เจ้าข้า และขอพระองค์ทรงอวยพระพรให้ลูกๆทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานที่จะมีงานทำ มีทรัพย์ใช้จ่ายไม่ขัดสน และประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในครอบครัว มีทรัพย์ใช้ไม่ขาดมือพระองค์เจ้าข้า ลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาและไม่เคยทอดทิ้งลูก กราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ